ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะครับผมที่ดูคลิปผมอยู่นะน่าจะมีแบบบางคนล้างรถด้วยตัวเองนะครับเป็นกิจวัตรเลยล้างบ่อยๆนะวันนี้ผมมีห้าข้อนะครับที่ไม่ควรทำนะในการล้างรถด้วยตัวเองนะครับผมมีอะไรบ้างนะครับผมมาเริ่มกันเลยนะครับ ข้อแรกนะครับก็คือใช้น้ำยาล้างจานในการล้างรถนะครับผม แม้ว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเจอปัญหานะครับผมแต่ว่าพวกน้ำยาพวกนี้นะครับผมมีความเป็นฤทธิ์เป็นกรดเป็นด่างเนาะไม่เท่ากันทางที่ดีควรใช้น้ำยาล้างรถโดยตรงจะดีที่สุดเอาง่ายๆครับคุณลองไปซื้อมานะราคาถูกกว่าแน่นอนนะครับผมแล้วดู นะครับผมส่วนประกอบของน้ำยาล้างรถกับซันไลต์นะมาเปรียบเทียบกันว่ามันมีความต่างกันแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นใช้น้ำยาล้างรถนอกจากจะได้ความประหยัดแล้วยังตรงสเปคที่สุดด้วยครับ ข้อที่สองนะครับผมพยายามหลีกเลี่ยงการล้างรถกลางแดดจ้าๆนะครับผมเหตุผลข้อแรกก็อาจจะเป็นเพราะว่าแดดทำให้เราป่วยได้นะอ่าข้อที่หนึ่งนะครับถัดมานะครับผมน้ำยาที่เราล้างลงไปเนาะพอเราล้างรถเองเราจะล้างคนเดียวใช่ไหมครับไอ้ที่เราทาลงไปบางทีเรามาขัดอยู่หน้ารถใช่ไหม หลังรถเราทาทิ้งไปแล้วนะครับผมยังไม่ได้ล้างออกนะครับผมไอ้พวกน้ำยาพวกนี้นะบางทีนะครับผมจะกัดกร่อนสีรถของคุณนะอาจจะเห็นเป็นรอยด่างได้เลยนะเพราะฉะนั้นนะครับผมล้างในที่ร่มดีที่สุดนะเพราะว่ามันความร้อนน้อยนะน้ำยาก็จะระเหยช้านั่นเองจะได้ไม่ถูกกัดสีนะครับผม ข้อต่อมานะครับผมถ้าเห็นรถเป็นแบบฝุ่นเกาะอะไรเยอะๆนะนี่ อย่าเด็ดขาดนะครับผมถ้ามันเป็นฝุ่นจางๆได้ถ้าเป็นฝุ่นหยาบๆนะเห็นเป็นเม็ดชัดๆแล้วพยายามหลีกเลี่ยงการใช้ไม้ปัดขนไก่นะในการลงไปปัดนะครับผมเพราะว่าไอ้รอยพวกนี้นะครับคือคราบสะสมของฝุ่นนะครับผมจากที่เราจะเป็นการแบบทำความสะอาดรถใช่ไหมไอ้พวกฝุ่นพวกนี้แหละคุณนึกสภาพที่มันเป็นเม็ดเล็กๆนะครับแล้วมันถูกปัดลงไปบนสีรถนะอาจจะเกิดเป็นรอยขนแมวได้เลยนะหรือแบบถ้าเลวร้ายกว่านั้นนะครับผมอาจจะเห็นเป็นรอยแบบเป็นกลุ่มใหญ่ๆนะชัดเจนนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเจอฝุ่นเม็ดใหญ่ๆหรืออะไรอย่างนี้นะครับผมหลีกเลี่ยงการใช้ไม้ปัดขนไก่จะดีที่สุดนะครับ ข้อที่สี่นะครับ นะ ถ้าบังเอิญว่าล้างอยู่แล้วฟองน้ำมันเกิดตกลงไปที่พื้นนะ เอาไปแช่น้ำก่อนนะครับผมอย่าเพิ่งนำมาล้างในทันทีนะ เอาไปล้างให้ชัวร์ว่าไม่มีเศษหินเศษดินเศษอะไรติดมากับฟองน้ำของคุณเพราะว่าถ้าคุณนำขึ้นมานะแล้วไม่ได้ดูให้ดีนะครับผมเศษหินเศษดินพวกนั้นนะครับผมแล้วระหว่างที่คุณนำไปขัดรถนะครับผมเศษหินเศษดินพวกนั้นนะครับจะกลายเป็นไปขูดกับสีรถของเรานะเกิดความเสียหายได้แน่นอนนะครับผม และข้อที่ห้านะครับในขั้นตอนนี้นะครับผมเมื่อคุณเช็ดรถเสร็จแล้วและฉีดน้ำล้างแล้วนะสิ่งที่คุณจำเป็นต้องทำแน่ๆนะครับผม นำผ้าสะอาดนะครับผมมาทำการเช็ดรถของคุณนะครับผมถ้าคุณไม่เช็ดแม้คุณจะล้างแล้วทั้งคันก็ตามนะคุณอาจจะเกิดเป็นคราบให้เห็นอย่างชัดเจนแน่นอนนะครับผม ก็ ห้า ขั้นตอนง่ายๆนะในการดูแลถนอมรถของคุณนะถ้าคุณต้องล้างรถด้วยตัวเองนะครับผมก็หวังว่าข้อมูลนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับผมผมก็จะหาข้อมูลดีๆอย่างนี้มาแบ่งปันกันเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ